สวีดัสสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับกฤษมณีทรัพย์ฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ วันนี้พามาชม วิธีการ เพาะกบนะครับเนาะ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับเนาะ ก็ณตอนนี้เวลาก็ ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ประมาณ 5 โมงนะครับเนาะ เราก็ ทำการจับ พ่อแม่พันธุ์ลงบ่อนะครับ บ่อของผมบ่อนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับ ก็ 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับเนาะ คร่าวๆเอา นะครับ 3 เมตรคูณ 6 เมตร ก็ผมลง พ่อพันธุ์ไป 30 นะครับ แล้วลงแม่พันธุ์ไป 22 ตัวนะครับเนาะ นะครับ ก็ ทำการเพาะนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเนาะ แล้วคอยติดตามชม พรุ่งนี้เช้านะครับเนาะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง นี่ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเพิ่มระดับน้ำ นะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับเยอะแยะนะครับ นะครับ ก็ปกติ เพาะบ่อเล็กครับ อันนี้เพิ่งปรับปรุงบ่อ นะครับ ก็ ลงครั้งแรกนะครับ บ่อใหญ่นะครับ จะลองดูว่า จะออกมา อย่างไรนะครับเนาะ ก็ ตอนนี้กำลังเพิ่มระดับน้ำนะครับ ให้ เหมาะสม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะเด้อเดี๋ยวมีคลิปดีๆนะครับเนาะ สำหรับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆวิถีชาวบ้านนะครับเนาะ นะครับ มีหลากหลายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เราพามาดูกบนะครับโอ้มีแต่ไซส์แบบ ปีๆครับผม นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้น่าจะประมาณ 7-8 ขีดได้ครับตัวนี้ ความใหญ่ครับ ยังไม่ได้กว้างๆด้วย นะครับ ก็เป็น อะไรที่สวยงามครับ โอ้กระโดดสูงพอสมควร สัญชาตญาณกบนะครับถ้า ไม่มีถ้าเป็นแบบเขาเรียกไง พื้นปูนนะครับมันจะกระโดดถ้ายังไม่เป็น น้ำนะครับ มันจะกระโดด ตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่ม ได้แล้วนะครับ มันก็โดดได้เต็มที่แค่ 60-70 เซนเท่านั้นแหละครับ ไม่มีทางออกได้แน่นอน นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มระดับน้ำ สักหน่อย ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อหนุ่มนามนคนโคราชกฤษมณีซับฟาร์มอุ้มฟาร์มเนาะโอ้เนาะจะมีคลิปดีๆวิถีชาวบ้านนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรื่องราวของกบเรื่อง พื้นบ้านนะครับทุกอย่างนะครับหรือ ของชาวบ้านที่ แปลกๆนะครับผมก็จะถ่ายทอดให้ FC ได้ดู นะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจจะมีคลิป ติดตามกันด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆติดตามกัน เนาะ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กฤษมณีซับฟาร์มหนุ่มนามนคนโคราชนะครับตอนนี้กฤษมณีฟาร์มมีอยู่3ช่องนะครับเนาะฝากไปกดเป็นกำลังใจทุกๆช่องทางด้วยช่องแรกเป็นช่องของกฤษมณีฟาร์มนะครับเกี่ยวกับวิถีชาวบ้านเรื่องราวของกบนะครับเนาะช่องที่2เป็นกฤษมณีฟาร์มบันเทิงนะจะเป็น เรื่องราวให้รอยยิ้มนะเสียงหัวเราะ ประมาณนี้และอีกช่องหนึ่งก็อร่อยมอลงสำหรับอาหาร ไปรับประทานอาหารแปลกๆหรืออาหารอร่อยๆ นะครับก็มีอยู่3ช่องทางนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ นะครับก็คลิปนี้มาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับผม